สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไป เปลี่ยนน้ำ บ่อลูกอ๊อดนะครับอายุ 12 วัน นะครับเพิ่งจะได้ 12 วัน เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำแล้วนะครับเพราะว่าน้ำนี่เขียวมากเลย นะครับเขียวมากแล้วก็สังเกตเห็น ลูกอ๊อดเริ่มกัดกันแล้ว นะครับเริ่มกัดกันก็เลยต้อง เปลี่ยนน้ำเสร็จแล้วก็จะทำการคัดแยกด้วยนะครับคัดแยกขนาด เอาไปไว้บ่ออีก บ่อข้างๆกันเนี้ยนะครับที่เตรียมไว้แล้ว นะครับจากสภาพที่เห็นนี่ก็น้ำเขียวแล้วนะครับให้อาหารมานะครับก็2อาทิตย์ก็อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ อันนี้ก็จะปล่อยน้ำออกนะครับใช้วิธีการปล่อยออกด้านข้างเลยนี่เลยนะครับให้น้ำนี่ออก ด้านข้างนี้เลยนะครับล้นออกมาเลยนะครับไม่ได้เจาะรูนะครับไม่มีที่ ระบายน้ำนะครับที่เป็นท่อ นะครับก็เลยต้องปล่อยให้ลอด ผ้าตาข่ายนี่แหละนะครับให้น้ำลอดออกมาเลยนะครับน้ำเขียวปีเลยนะครับ ก็เกือบ2อาทิตย์นะครับตั้งแต่เพาะมานะครับตั้งแต่กบไข่มาแล้วก็มาลงบ่อนี้นะครับก็ยังไม่ได้เปลี่ยนก็เพิ่งเปลี่ยนนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแล้วก็คิดว่าลูกอ๊อดไม่น็อกน้ำนะครับเพราะว่าเคยเปลี่ยน นะครับเคยเปลี่ยน2อาทิตย์นี้เคยเปลี่ยนน้ำนะครับลูกอ๊อดก็จะไม่น็อกน้ำ เดี๋ยวนี้ก็เช่นกันนะครับยังไม่ถึง2อาทิตย์นะครับเพิ่งจะ12วันนะครับก็ จะทำการเปลี่ยนน้ำนะครับที่บ่อลูกอ๊อดเท่าที่เห็นนี่แหละครับมันก็มี นะครับสีเขียวนะครับก็เริ่มออกนะครับปล่อยออกไปนะครับแล้วก็จะใส่ น้ำใหม่เข้ามาเติมน้ำใหม่เข้ามานะครับเหลือ น้ำเดิมไว้บ้างนะครับ ก็พอประมาณนะครับเพื่อ ให้มีกลิ่นอายของน้ำ เก่าอยู่ด้วยนะครับสังเกตเห็นนะครับตอนนี้ก็ลูกอ๊อด นะครับน้ำลดลงก็เห็นลูกอ๊อดแล้วนะครับอันนี้ก็คือลูกอ๊อดที่อยู่ในบ่อนี้นะครับเกือบ2สัปดาห์นะครับ12วัน นะครับก็จะประมาณนี้แหละนะครับก็จะปล่อยน้ำออกแล้วก็จะเติมน้ำใหม่เข้ามานะครับเติมน้ำใหม่เข้ามาสักพักนะครับก็จะคัดแยก นะครับแยกขนาดไปในตัวเลยคัดไซส์ไปในตัว ตอนนี้เติมน้ำนะครับเติมน้ำใหม่เข้าไปแล้วนะครับรับรองนะครับไม่มีน็อกนะครับอายุเกือบ2สัปดาห์นี่เปลี่ยนน้ำไม่มีน็อกอะไรกันนะครับเพราะว่า อันนี้ประสบการณ์เคยเปลี่ยนมาแล้วหลายครั้งนะครับ พอน้ำเขียวนะครับ หรือว่าน้ำมีกลิ่นนะครับช่วงตั้งแต่ หลังจากที่เรา นะครับลูกอ๊อดฟักมาเนี่ย ไข่ฟักมานะครับประมาณ2อาทิตย์นะครับ ก็จะเริ่มมีสีเขียวหรือเริ่มมีกลิ่นนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีกลิ่นแต่ว่ามีสีเขียวนะครับ น้ำก็ถือว่าสะอาดอยู่ นะครับ แต่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า นะครับลูกอ๊อดโตแล้วนะครับ เริ่มจะมีการกัดกันนะครับ ตัวใหญ่ ก็ไปกัดตัวเล็กนะครับ ก็ต้องคัดแยกไซส์ออกมานะครับ เราเตรียมบ่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับบ่อข้างๆกันนะครับ ก็จะ ใช้วิธีการนะครับ ใช้กระชอน นะครับ ในการคัดแยกนะครับ ก็คือตักตัวที่ ใหญ่ นะครับออกไปนะครับ แล้วก็ตัวเล็กก็จะเอาไว้ที่บ่อเดิมนะครับ ครับก็จะเริ่มทำการคัดแยกกันเลยนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วนะครับ ก็จะ ใช้วิธีการใช้กระชอนนี้แหละนะครับ ในการตักแล้วก็ นะครับ ตัวไหนรอดก็คือจะเอาไว้ที่บ่อเดิมนะครับ ตัวไหนที่ ไม่รอดตะข่ายก็จะเอาไป ที่บ่อนี้นะครับ ก็จะมาลงที่บ่อนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่กว่านะครับ ก็จะคัดแยกออกมาที่นี่เลยนะครับสำหรับ การคัดแยกก็ทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ใช้กระชอนในการคัดแยกเลยนะครับ แล้วก็เอามาลงที่บ่อ นะครับข้างๆกันซึ่งก็เตรียมน้ำไว้หลายวันแล้วนะครับ เตรียมน้ำไว้หลายวันแล้ว ก็จะนะครับไม่มีการน็อกนะครับ เคยเปลี่ยนมาแล้วหลายครั้งนะครับ เคยทำการคัดแยกแบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับ เตรียมน้ำเตรียมบ่อ นะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ อายุประมาณ2สัปดาห์นี้ลูกอ๊อดไม่มีน็อกน้ำแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับนำมาแชร์สู่คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ